What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians or choose to be an accountant because it's safe in a business.
สวัสดีครับช่วงเที่ยงๆนะฮะที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับกับวันจันทร์นะครับช่วงวิกฤตโควิด <laughs> เดินทางอาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับสามารถเดินทางถนนเส้นหลักได้นะครับเข้ามาในส่วนของอำเภอตาคีก็จะมีการจุดคัดกรองนะครับมาถึงใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราก็มี จุดคัดกรองมีตู้ DIY ที่สำหรับฆ่าเชื้อนะครับมีการตรวจวัดไข้นะครับเจลแอลกอฮอล์นะครับ ให้นะครับรถ MITSUBISHI ATTRAGE คันนี้นะครับอาการเครื่องยนต์สั่นเดี๋ยวเราต้องมาถามเจ้าของรถนะฮะว่าอาการแบบนี้เป็นมานานหรือยังแล้วทำการดูแลแก้ไขมาก่อนหน้านี้หรือยังนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
อ๋อเสกสรรครับ
เดินทางมาจาก
อ๋อพอดีทำงานที่สระแก้วครับแต่บ้านอยู่สัพยาเนี่ยครับ
สัพยา
ครับ
ชัยนาทเนาะ
ครับผม
นะครับรถมีอาการเป็นไงครับ
ก็มีอาการหอบเครื่องสั่นแล้วเวลาเข้าเกียร์แล้วเหมือนมันจะดับมันจะกระตุกกึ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 กอย่างเงี้ยครับ
นะครับเป็นมานานหรือยัง
ช่วงหลังนี้รู้สึกเป็นมาประมาณ3 วัน
3 วันนะครับรถได้ทำการดูแลมาก่อนหรือเปล่า
หมายถึงซ่อมมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็มีเมื่อวานเนี่ยครับ ซ่อมที่ชัยนาทนะครับไอ้ซ่อมที่สระแก้ว
สระแก้วไม่เอ่ยชื่ออู่
ครับไม่เอ่ยครับ
ซ่อมมาแล้วไปตรวจสอบมาแล้ว
ไปตรวจสอบมาแล้ว
แก้ไขในส่วนตรงไหนบ้างอะ
อ๋อเขาเปิดเช็คคอยจุดระเบิดนะฮะเขาก็บอกว่ามันเสียไปหัวหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับก็เลยเปลี่ยนคอยจุดระเบิดไปตัวหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนหัวเทียน3 หัว
ครับคอยเก่าได้เก็บมาไหม
เก็บมาครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเทสคอยให้ดูด้วยว่าคอยเสียหรือเปล่า
ครับผม โอเคครับ
นะครับหัวเทียนเปลี่ยนมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาหัวเทียนไปตรวจสอบทั้งหมด นะครับรวมถึงนะครับรถยนต์นะฮะที่เกิดปัญหาในเรื่องเครื่องสั่น หัวเทียนคอยไฟปีกผีเสื้อนะครับ สุดท้ายจะลงในระบบวาล์ว นะครับตรงนี้ฝากไว้นะครับถ้าเครื่องยนต์เดินสั่นไม่เต็มสูบนะครับเครื่องสั่น รีบนะครับรีบเลยรีบให้ช่างดูนะฮะเพราะว่าจะไม่ให้อาการไม่ลุกลามนะครับหลังจากที่ทีมงานเอาสแกนเนอร์ตรวจสอบก็เจอในเรื่องของสูบ3ที่เกิดปัญหา นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สูบที่มีปัญหาเนี่ยเป็นที่อะไรครับเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับในเรื่องของ MITSUBISHI ATTRAGE นะครับ Eco Car 3 สูบนะครับเดี๋ยวให้ช่างเต้ยทดสอบตอนนี้เครื่องยนต์เดินไม่นิ่งนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบในเรื่องของคอยการจุดระเบิดนะครับสังเกตเสียนะฮะเดินนะฮะ เดินนะครับ ดูสูบ3เงียบเลยฮะไม่เดินเลย นะครับไม่เดินเลยตัวนี้เป็นคอยที่ดับเครื่องนะครับเป็นคอยที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับส่วนนี้เป็นคอยเดิมคอยเดิมที่ไฟไม่ออกเลย
ครับเพราะว่าเขา
นะครับ
test แค่ชักปลั๊กออก
จากปลั๊กออกนะครับตัวนี้เราเข้าเครื่อง
ครับ
test เรียบร้อยนะครับก็คือกล้องมานะครับเสียแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนั้นก็
เสีย นี่ก็เสียด้วย
เสียด้วยเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อวานเคลมได้นะฮะเอากลับไปเคลมที่อู่เดิม
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะ สลับให้ดูนะครับสลับให้ดูนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับการ test ง่ายๆเบื้องต้นสำหรับ รถยนต์นะครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผม
ครับผมถ่ายได้ครับถ่ายเลย นะครับสตาร์ทเครื่องครับ ตอนนี้เรานำคอยหัวที่3นะครับมาใส่ในลูกสูบที่2นะครับทำงานนะครับ หัวที่2จ่ายอยู่นะครับหัวที่3ไม่จ่ายตอนนี้เจอปัญหาแล้ว นะครับ หลังจากที่เราได้ตรวจสอบในเรื่องของระบบ Mitsubishi ของ Attrage นะฮะคอยจุดระเบิดนะครับ ที่ทางทีมช่างก่อนหน้านี้บอกว่าเสีย ไม่ได้เสียนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับหัวเทียนเปลี่ยนมาแล้วใช้งานได้ปกติปัญหาที่เกิดขึ้นคือเกิดจากระบบไฟที่จ่ายเข้าระบบ คอยหัวเทียนนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราแก้ในเรื่องของระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทดูนะครับนี่คือคอยเดิม3ตัวนะฮะ1 2 3 3ตัวคอยเดิมอันนี้คอยที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับเราไม่ใช้นะฮะตัวนี้ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยว ให้เจ้าของรถไปคืนที่อู่ด้วยนะฮะเคลมให้เขาด้วยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เสียคุณไปบอกเขาเสียไม่ได้ นะครับอ่ะสตาร์ทดูว่าเครื่องจะนิ่งไหม สตาร์ทครับ ดูนะครับสังเกตเครื่องยนต์นะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ล็อกคอยนะฮะยังไม่ได้ล็อกคอย นะครับสังเกตเครื่องยนต์ดูนะครับอีโคคาร์นะฮะจะมีประมาณนี้ นะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แผนกล้องไปที่เจ้าของรถ เป็นยังไงฮะตอนนี้
อ๋อ
เครื่องยนต์
ครับก็ดีใจครับที่มันไม่เป็นอะไรมากกว่านี้ <laughs> ครับ
นะครับก่อนมานี่ก็คือหนักใจมา 2-3 วันแล้วเนาะ
ครับ
หนักใจมา 2-3 วันแล้ว
ขับมาไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเบาไม่ได้เลยจะดับจะดับ
ครับ นะครับ
<laughs> ครับ
วันนี้เห็นการทำงานของทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งเป็นไงบ้าง
ครับถือว่าเป็นมืออาชีพจริงๆ
การแก้ปัญหาการตรวจสอบ
ครับ การแก้ปัญหาการวิเคราะห์ปัญหาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับสุดยอดครับ
นะครับอันนี้ ไม่ได้เตรียมกันนะ
ไม่ได้เตรียมครับไม่ได้เตรียมอันนี้พูดจากใจจริงเลยครับ
ไม่อวยกันนะฮะ นะครับรถยนต์นะฮะที่เกิดปัญหานะครับ การวิเคราะห์งานตรงจุดอาจารย์ใหญ่จะพูดเสมอนะฮะว่าวิเคราะห์งานตรงจุดก็จะทำให้เจ้าของรถประหยัดตังค์ไปด้วย
ครับผม
นะครับแต่ถ้าเกิดวิเคราะห์งานไม่ตรงจุดไม่ขาดนะครับก็จะเสียเงินกันไปเรื่อยๆรถก็ไม่จบเจ้าของตังค์เจ้าของเงินก็ต้องควักตังค์จ่ายจ่ายจ่ายตลอดนะครับเดี๋ยวคอยตัวนี้เจ้าของรถไปคืนนะครับไปคืนที่ร้านนะฮะรับเคลมเขาด้วยนะของเขาไม่ได้เสียคุณไม่บอกของเขาเสียไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้นะฮะช่างเต้ยนะครับก็ดูแลในเรื่องของระบบสายไฟเดี๋ยวเรามาถามช่างเต้ยหน่อย รถคันนี้เจอปัญหาตรงไหนครับช่างเต้ย
กาวส่งสัญญาณมาจากกล่อง ECU ไม่จ่ายออกมา
ไม่จ่ายมา
ครับผมตอนนี้ทำการแก้ไขแล้ว
นะครับก็ทำการแก้ไขเรียบร้อย นะครับเนี่ยฮะเขาบอกว่าเส้นผมบางภูเขาเรื่องเล็กๆนะครับแต่ สำคัญนี่ฮะวิเคราะห์ตรงจุดนะครับถ้าเกิด ผมแจ้งไปบอกว่าคอยตัวนี้เปลี่ยนมาก็ใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนคอยตัวใหม่ ก็ต้องเสียตังค์เพิ่มแน่นอน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีในเรื่องของเครื่องมือที่พร้อมนะครับการตรวจสอบการวิเคราะห์งานที่ชัดเจน นะครับคนที่ได้ประโยชน์นะครับคือลูกค้า นะครับประหยัดทั้งตังค์ประหยัดทั้งเวลานะครับก็สามารถโทรปรึกษาที่สอยยนต์จูนนิ่งได้เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เดี๋ยวผมให้ดูน้ำมันเกียร์รถคันนี้ นะครับ รถคันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาแล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ที่สำคัญนะฮะเปลี่ยนมาจากใหญ่ยนต์เหมือนกันนะครับใช้งานไป
ครับ
กี่หมื่นโลฮะ
ประมาณ20,000
20,000 โลนะครับคือก่อนรถคันนี้200,000แล้วใช่ไหม
ครับ รถคันนี้
ตรงนี้กี่แสนโลแล้ววิ่ง
วิ่งประมาณ200,000 กว่า
200,000 กว่านะครับ น้ำมันที่ตกค้างก็ยังมีอยู่นะครับก็แนะนำเดี๋ยวเรา สีลักษณะแบบนี้ทำ flushing ไม่ได้นะอันนี้ผมฝากบอกเลยนะครับถ้าทำ flushing สีขนาดนี้นะฮะ ความร้อนสะสมในระบบนะครับแล้วเป็นรถอีโคคาร์ด้วยนะครับเกียร์ร่วงเฉยๆเลย นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนถ่าย
เปลี่ยนถ่าย
นะครับเปลี่ยนถ่ายนะครับก็คือถ่ายของเก่าออกนะครับแล้วก็เติมของใหม่เข้าไป
ครับ
แล้วก็ไปใช้งานนะครับ 3,000 โลนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายอีกรอบหนึ่ง นะครับก็เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งกับการทำ flushing เหมือนกันนะครับแต่เรา ต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะให้เครื่องยนต์กับระบบเกียร์ทำงานให้ปกติด้วยนะครับก็เป็นมุมมองเล็กๆนะฮะจากใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราก็จะมีมอบให้กับทีมงานให้กับท่านสมาชิกนะครับในการดูแลรถด้วยนะครับวันนี้ Attrage ก็ยิ้มแล้วนะฮะเจ้าของรถยิ้มแล้ว
<laughs> ครับ
นะครับหลังจากที่เครียดมา 2-3 วันนะฮะ
ครับผม
โอเคครับตอนนี้น้องเริ่มประกอบแล้วฮะเริ่มประกอบแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แล้วก็เดี๋ยวออกไปลองวิ่งกันครับ ครับตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่บนรถ MITSUBISHI ATTRAGE นะครับ Eco Car นะครับรถยนต์คันนี้นะฮะก็ เส้นผมบังภูเขานะครับหลังจากที่เจ้าของรถเองก็ได้นำไปตรวจสอบมาก็เจอปัญหานะครับนำมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราก็ทำการแก้ไขนะครับปัญหาต่างๆของรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใส่สารเสริมประสิทธิภาพนะครับ เรียบร้อยเช่นกันนะครับน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับเคลือบ เครื่องยนต์นะครับ VT1 นะครับเคลือบบ่าวาล์วนะครับสอยยนต์จูนนิ่งนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่ทำให้ประสิทธิภาพของรถนะครับดีขึ้นนะครับตรงนี้ต้องทดสอบด้วยตัวเองนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าผมโฆษณาชวนเชื่อ นะครับรถ Attrage คันนี้นะครับ หลังจากที่เครื่องยนต์สั่นเขย่ามาแบบรุนแรงมากนะครับตอนนี้ขับขี่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถามเจ้าของรถดีกว่านะครับรู้สึกว่า2รอบแล้วนะฮะ
ครับ
นะครับการขับขี่เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็โอเคครับ smooth ขึ้นครับเหมือนได้รถคันใหม่เลยครับ
แล้วเมื่อเช้าฮะ
โอ้โหเมื่อเช้านี่กว่าจะมาถึงนี่เกือบไม่รอดเบาไม่ได้เลยเบาจะดับเบาจะดับ
ตอนนี้ติดไฟแดงเมื่อสักครู่เป็นไงฮะ
โอ้ติดไฟแดงนี่เข้าเกียร์ดีนี่ปล่อยคลัตช์นี่ไหลเลยครับ ปล่อยคลัตช์ปล่อยเบรกนี่ไหลเลย
ครับผม
ครับผม
นะครับก็ชัดเจน
ครับชัดเจนครับเห็นผลชัดเจนครับ
นะครับ กับการแก้ปัญหาการวิเคราะห์งานการตรวจสอบที่อู่เป็นไงบ้างครับรบกวนขอขยายความให้นิดนึง
ครับ โอเคครับถือว่าเป็นทีมงานที่มีคุณภาพนะครับ สามารถวิเคราะห์งาน พูดง่ายๆคืออ่านขาดว่ามีปัญหาตรงไหนควรแก้ตรงไหนครับ
ครับ
ครับ
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ
ประทับใจครับประทับใจ
ครับ นะครับ ติดตามใหญ่ยนต์มานานยัง
ก็ปีกว่าแล้วครับเกือบ2 ปีแล้วครับ
นะครับ ติดตามใหญ่ยนต์เพราะอะไรฮะ
ก็ตอนนั้นรู้สึกว่า รถของเพื่อนๆนะฮะมันคือเขามีปัญหาเรื่องเกียร์ผมก็ search ใน YouTube ไปเรื่อยแหละจนมาเจอ YouTube ในช่องของ ใหญ่ยนต์เนี่ยนะครับผมก็เข้าไปดูก็ดีครับผมมีทางเลือกให้กับ
ครับ
ลูกค้านะครับราคาก็ไม่แพงและแถมยังมีความให้ความรู้อะครับผมพูดง่ายๆครับ คือไม่ใช่สักแต่ว่าจะทำขายอย่างเดียวอะคืออธิบายไปด้วยให้ความรู้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าประทับใจครับก็เลยติดตามมาครับ
ครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผม
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับอาจารย์ใหญ่เองก็จะเน้นนะครับ เราต้องการให้ความรู้กับท่านผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ เพราะว่านะครับการดูแลรถนะครับกับการเดินทางเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับรถก็คือเป็นปัจจัยหลักไปแล้วนะปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเราดูแลถูกต้องนะครับ ดูแลรถดีก็การใช้งานความปลอดภัยในการเดินทางก็จะดีขึ้นนะครับ หรือรถเกิดปัญหานะครับ แก้ปัญหาตรงจุดก็สบายในกระเป๋าเอาไปด้วย นะครับก็ฝากไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ทาง YouTube Channel นะฮะวันนี้ก็ต้องส่ง Attrage กลับบ้านแล้วนะครับ ยิ้มยิ้มกลับบ้านเนาะ
ครับผมครับ
ยิ้มยิ้มกลับบ้านนะครับ ก็ฝากนะครับน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์นะครับ สารเสริมประสิทธิภาพเด็ดของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ก็สามารถเข้าไปในไลน์แอดได้นะครับ ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง นะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Like a Hellcat.